เอ้ยป๊อกเก้าสองเด้งเว้ยจ่ายมาซะดีๆจ่ายมาซะดีๆ
โอ้ อะไรวะเนี่ยปอกเก้าบ่อยเกิน
เอ้ ย
โอ้ยอุตส่าห์ป๊อกแปดเนี่ยก้าวขาขนาดจะบ้านวะโอ้ย
โกงเหรอวะ
เอาจ่ายมาเว้ยสองใบเว้ยสองเด้งสองเด้ง
ใบเดียวได้ไหมพี่
โอ้ยอะไรวะ
สองใบสองใบเว้ยสองใบ
อะไรวะพี่โว้
อุ้ยแม่สวัสดีครับ
เรียนเลิกแล้ว
ครับ
เองมานี่วันนี้แม่
เสียเว้ย
อารมณ์ดีดวงดีเว้ยเดี๋ยวเองอะเอาตังค์นี่ไปนะไปซื้อเหล้ากับบุหรี่มาให้แม่แล้วที่เหลือเองอยากจะกินอะไรเองก็ซื้อมาอะเอาตังค์ไป
ไม่ดีว่ะ
โอเค
เออไป
แม่หนูอายุยังไม่ถึงเลยเขาห้ามขายเด็กต่ำกว่าอายุ20
ไอ้ลูกเวรเองจะเถียงข้าทำไมวะเห็นไหมว่าข้า
นั่นน่ะดิ
โอ้ย
ดวงกำลังดีอะคนยิ่งอารมณ์ดีๆอยู่ได้เนี่ยมาทำข้าอารมณ์เสียหมดเลยเองเอาเปล่าวางเดี๋ยวนี้
นั่นน่ะดิอามเอ้ย
สักวันมั้งเนี่ยไม่เถียงอะแล้วเนี่ยเองเอาตังค์เนี่ยไปซื้อเหล้าบุหรี่มาให้แม่ที่เหลือเองจะซื้ออะไรก็ซื้อ
ซื้ออะไรอะไป
เถียง หลังแหวน
เอามาพี่มา
ลูกเวน
พี่มา
พี่อย่าไปสนใจมันไปแล้ว
โอ้อารมณ์เสียหมดเลยเอามา
กำลังดวงขึ้น
พี่เอาไปแช็คมาหน่อย
เออให้กูดูไงเนี่ยไม่มีแฟน
เอาพี่ส่งไปพี่ส่งไป
เฮ้ยอามเองทำอะไรของเองวะเนี่ย
เอ้าก็ที่แม่งดูดได้เลยทำไมหนูจะดูดไม่ได้
เดี๋ยวนี้เองย้อนข้าเหรอเองอะเป็นเด็กข้าเป็นผู้ใหญ่ข้าบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วข้าให้เองไปโรงเรียนเนี่ยให้ไปได้ดิบได้ดีไม่ได้ให้มาทำเรื่องชั่วๆแบบนี้
ก็ที่แม่ดูดไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมหนูจะดูดไม่ได้
เดี๋ยวนี้ย้อนเหรอเดี๋ยวหลังแหวนเดี๋ยวหลังแหวนต่อไปนี้ให้ข้าเห็นเองอีกนะว่าเองทำแบบเนี้ยไปเลยเอากระเป๋าไปวางเดี๋ยวนี้ไปซื้อเหล้าให้ข้าด้วย แล้ววันหลังอย่าให้ข้าเห็นเองนะว่าเองดูดบุหรี่
ว่าไงลูก
หนูเห็นอาร์มสูบบุหรี่หลังห้องน้ำค่ะ
อาร์มสูบบุหรี่หลังห้องน้ำ
ค่ะ เขาขู่หนูด้วยค่ะครูค่ะ
เขาขู่ว่า
เขาขู่ว่าอย่าไปฟ้องครูค่ะเขาจะแกล้งหนูค่ะ
เธอทำดีแล้วลูกไม่มีใครทำเธอได้หรอกนะเดี๋ยวพาคุยดูมันยังอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนวันนี้ข้ามีของใหม่มานำเสนอวะ
อะไรวะ
อะไรวะ บุหรี่ นี่ข้าลองดูดมาแล้วโคตรเพลินเลย
ไหน เหรอ
รอมานี่
อ๋อ คนละอัน
ลองกัน คนละอัน
มันคืออะไรวะ
เฮ้ยข้ามีไฟแช็กด้วย
เฮ้ยกูมา
เฮ้ย
หยุดนะลูกทำอะไรกันเนี่ย
มา
ลุกขึ้นยืนนี่ โอ้โหดูที่เสื้อนี่แต่งกายเรียบร้อย เอาหลักฐานมานี่เลย โอ้โหบุหรี่ ไฟแช็ก โอ้โห ไอ้อาร์ม มันคนเอามาเหรอ
ครับ
ทำไมถึงเอามาเนี่ย
ผมเห็นแม่สูบครับผมก็เลยจะลองสูบมั่งครับ
เห็นแม่สูบเลยสูบตาม
ครับ
เธอรู้ไหมว่ามันไม่ดีเนี่ย
ดูครับ
เคยสูบที่โรงเรียนกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งแรกครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วที่บ้านเคยสูบไหม
เคยครับ
เคยสูบด้วยแล้วไอ้สามคนเนี่ย
อันนี้ครั้งแรกครับ
เพิ่งมีครั้งแรก เรากำลังนำสิ่งไม่ดีมาให้เพื่อนรู้ไหม รู้ไหมเนี่ยมันคือสิ่งเสพติด โรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนปลอดยาเสพติดเข้าใจไหมลูก
ครับ
นะ เนื่องจากว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกครูจะตักเตือนเธอตรงนี้เลย เธอรับปากได้ไหมว่าเธอจะเลิก
ได้ครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวมันอีก
ครับ
รับปากนะแต่อาร์มเธอมีความผิดมากพรุ่งนี้ จะต้องคุยกับผู้ปกครองเธอ เรื่องนี้ ว่าจะแก้ปัญหากันยังไง
ครับ
เข้าใจไหม แล้วที่หลังอย่าให้เห็นอีกนะ เลิกนะครับ
ครับ
โอเคกลับบ้านได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอาร์ม
ฮัลโหล
สวัสดีครับ คุณแม่น้องอาร์มใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่
อ๋อผมครูโต้งนะครับครูที่โรงเรียนวัดศรีสุวรรณนะครับ
อ๋อจ้าครูสวัสดีค่ะว่าไงคะมีอะไรคะเนี่ยโทรมา
ผู้ปกครองครับพอดีผมทราบข่าวมาว่าน้องอาร์มเขาเอาบุหรี่มาที่โรงเรียนนะครับ
อะไรไอ้ลูกคนนี้เมื่อวานฉันเพิ่งจะนั่นมันไปนะเนี่ยครูแล้วยังไงมันอยู่โรงเรียนไหมเนี่ยตอนเนี้ย แหมส่งให้ไปเรียนแต่มันดันไป กลับมา
อ๋อ
ต้องจัดการเนี่ย
คุณแม่ใจเย็นนิดนึงครับใจเย็นก่อนนะครับเพราะว่าผมสอบถามอาร์มแล้วอาร์มเล่าให้ฟังว่า เขาเห็นคุณแม่สูบเขาเห็นพฤติกรรมของคุณแม่ครับเขาเลยเลียนแบบ
อ๋อเหรอจ้าเหรอจ้าอ่ะจ้าจ้าจ้า
ครับคุณแม่จะเพิ่งลงโทษจะเพิ่งดุหรือว่าอาร์มนะครับคือผมตั้งใจว่าพรุ่งนี้ จะนัดคุณแม่นะมาคุยที่โรงเรียนเพื่อจะหาทางออกให้กับอาร์มเพราะว่าเขายังเพิ่งจะเริ่มอะครับเรายังแก้ปัญหาได้นะครับคุณแม่
อ่ะจ้าจ้าจ้า
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เที่ยงคุณแม่มาหาผมที่ห้องนะครับ
อาจารย์ได้พรุ่งนี้เที่ยงนะจ๊ะครู
ได้ครับได้ครับโอเคนะครับ
จ้าขอบคุณมากจ้า
รับปากว่าจะเพิ่งลงโทษเขานะครับ
จ้าฉันรับปาก
โอเคครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ เออนี่วันนี้แม่ดวงดี
เว้ย
เดี๋ยวเองเอาตังค์นี่นะไปซื้อเหล้ากับบุหรี่มาให้แม่แล้วที่เหลือเอง
แม่ลงเสียเว้ย
เอาไปพี่
อยากกินอะไรอยากได้อะไรเองก็ซื้อมาเลย
เสีย
โหแม่หนูอายุยังไม่ถึงเลยเขาห้ามขายเด็กต่ำกว่าอายุ20
อ่ะ ไอ้ลูกเวรเองจะเถียงข้าทำไมวะเห็นไหมว่าข้าดวงกำลังดีอะ
นั่นน่ะดิโอ้ย
ก็ที่แม่ดูดไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมหนูจะดูดไม่ได้ ก็ที่แม่ดูดไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมหนูจะดูดไม่ได้
อ้าวอามโรงเรียนเลิกแล้วเหรอลูก ครับ เอ็งไปดูในครัวดิแม่ทำของโปรดเอ็งไว้หมูกระเทียมแม่หุงข้าวไว้แล้วด้วยเอ็งกลับมาจากโรงเรียนถ้าจะหิวแย่ไปหาข้าวกินไปลูกไป